หลับแล้วเห็นไหม
หลับให้เวลา
เนี่ยทำได้อย่างนั้นน่ะไม่ไป
แต่ทรงเนี้ยสวยอันเนี้ยสวยแล้ว
แต่ดูเนี่ยสวยได้ใช้ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยที่บอกเนี่ย
เนาะป่าเนาะทำเทเลสใหญ่ๆออกมาเลย
ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยทะเลออกมาเลย ข้างบ้านเนี่ย
เนาะ
ออกมาเต็มเนื้อบ้านเนื้อบ้านกว้างกี่เมตรอ่ะ เนี่ยให้ออกมาเลย
เพราะว่าห้องนี้ห้องพระ
เนี่ ยออกมาสัก3 เมตรเดียวแล้วก็ไปได้ลูกกงปูนอ่ะวิ่งให้รอบเลย
เนาะมันจะสวยกว่าเนาะ
งั้นแล้วบันไดขึ้นข้างไปอย่าไปขึ้นมันตรงนั้น
อันนี้มันไดตรงไป
บันไดมันโอ้โหตรงเป็นเมน
แต่หลังบ้านสวยล่ะอ่ะป่าดูดิ
สวยนี่มองดู
หลังบ้านหลังบงหลังบ้านสวย เนี่ยเขาใส่ราวกันตกเนี่ย สวย
ใช่
แต่พอมุมนั้นอะถ่ายยังไงก็
ไม่ เราก็ไปถ่ายตรงไง ไปถ่ายตรงก็ดูเป็นเมนเมนจริง <laughs> แล้วใครก็ถ่ายมาแม่เหรอ
ชัดเลย
แม่เหรอ โอ้โหถ่ายส่งมานี่สวยจริงๆแม่จ๋า แม่ เนี่ยแม่ดูอยู่ป่ะเนี่ย แม่ดูอยู่ป่ะเนี่ยเหมือนเลยแม่
ทุกคนต้องรอติดตามว่าบ้านจากเว็บเนี้ยมันจะกลายเป็นเว็บแบบไหน
แล้วนี่ทำไมไปถ่ายตรงให้คนก็ดู
เนาะ
เนี่ยทุบบันไดเนี่ยออกเลย ทำเป็นทะเลออกมาตรงนี้
ทุบบันไดออกเลย
ให้มันต่ำจากตัวบ้านสักประมาณสัก20 เซนทะเลตรงนี้ประตูจะอยู่ตรงนี้ทางมันไม่เป็นไร
เพราะป่าก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะป่าก็จะดูออกว่า
โอ้โห นี่ มันเหมือนเมน
มันเปลี่ยนแนวยังไง
เปลี่ยนได้เนี่ยออกไปเนึกว่าออกมาสัก3 เมตรก็ได้2 เมตรก็ได้แต่2 เมตรแปลว่ามันแคบไปสำหรับบ้าน
ออกเจมว่าไงเจมน้องเจมบันไดต้องออกข้างเนาะทุบบันไดทิ้งเลย ทุบแล้วก็ออกข้างเถอะจริงๆพี่มองแล้วพี่ก็ไม่สบายใจแหละ
ทำเป็นระเบียง ทำเป็นระเบียง
ใครจะสบายใจเนาะเอาตรงๆนะที่รักแฟนคลับแบบเราทำบ้านมานะ3 ล้านอะ
อืม
3 ล้านบาทอยู่ๆคนมาทักว่าบ้านเหมือนเมน เราก็ไม่สบายใจถูกไหมป่า
ใช่ ใช่
แล้วสิ่งที่แก้ตอนนี้คือเอาตรงๆนะเสาอีเสาสองต้นเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ไม่ต้องแก้มันไม่เป็นไร
ใช่ไหมป่าเสาสองต้นมันแก้ไม่ได้ประตูกับหน้าต่างเนี่ยเห็นไหมมันตรงแล้วทีเนี้ย
ไม่ต้องแก้
ก็โดนเอาตรงๆก็แบบว่า มันก็มีคอมเมนต์ที่ไม่ดีแหละคอมเมนต์ที่ไม่ดีไม่อะไรที่แบบว่า
แล้วก็ทำทุ่มเสาต้นเลย
แล้วก็มันเหมือนคอมเมนต์ที่แบบว่าโดนสาปอะเป็น feel แบบว่า ถ้าบ้านแบบเนี้ย ยังสร้างไม่เสร็จแล้วโง่เฮงแบบเนี้ย ระวังคนที่บ้านเสียนะอะไรเงี้ยมันก็พูดบั่นทอนจิตใจเรา
เออ
เข้าใจไหมแล้วเรา
ทำบ้านเหมือนเมน
ทำบ้านเหมือนเมนแล้วเราก็
พอคนติมาแล้วเราก็ต้อง
พอคนติมาพี่ดิวรับความคิดเห็นนี้นะมันก็เหมือนจริงๆ ตรงเนี้ยมันเหมือนจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราจะแก้มันยังไงวะ อันนี้พูดตรงๆ
มันแก้ทันแก้ทัน
แก้บันไดถ้าแก้บันไดแล้วถ้าอีเสาสองต้นเนี้ยมันยังอยู่อ่ะซึ่งมันเป็นโครงสร้างอ่ะ เสาต้องเปลี่ยนเป็นกลมไหม
ไหน
กลมก็ยิ่งเหมือน
ไอ้เสาตัวนี้มันขึ้นมาเป็นซุ้มเหรอ
เสาตรงนี้มันเป็นมุกหน้าบ้านป่า
ไหนเนี่ย
อีเสาตรงนี้มันคือมุก
มันเป็นมุกขึ้นมาข้างบนมีหลังคาใช่ไหม
มันเป็นมุกหน้าบ้าน
ออกมากี่เม็ดเนี่ย
ยื่นมาเหรอเสา แต่การถ่ายรูปของคนแก่แหมทำไมไม่ถ่ายแบบบางทีดูขัดใจนะแบบ ถ่ายแบบ โอดโถงเลยบ้านโอดโถงอ่ะ
อืม
ทุบบันไดออกค่ะใส่กระจกใส่ผ้าม่านปิดโอเค
มันต้องถ่ายทั้งหมดเลยนะ เนี่ยถ้าถ่ายเป็นตัวบ้านทั้งหมดเลยก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ถ่ายแค่ซุ้ม
ก็ดีแล้วจะได้เห็นความบกพร่องของบ้านเราว่าเราจะได้แก้ไขตรงไหนได้
ดีแล้วก็แก้ไปเถอะเป็นเมน เดี๋ยวปุ๊บปั๊บมา
มันเป็นทางขึ้น ประตูตอนนี้คือ
เนี่ ยปุ๊บปั๊บมาบ้าใครเป็นอะไรที่คาใจเลยเฮ้ยอันนี้ทำเมน
นั่นแหละ
ให้ป้าเลยวะเนี่ย
นั่นแหละ
คาใจเลย
ใช่ถ้าสมมติแบบคนที่บ้านเป็นอะไรเราก็คาใจเป็นจนมันตายอ่ะ
นี่ทำเมน
อืม
จริงๆมองดูนี่เป็นเมนน่ะ
มันไม่ใช่แค่
เพราะนี่ก็ถ่ายช่วงแคบบีเข้าใจไหม ถ้าถ่ายกว้างไปหน่อย แต่มันก็ไม่ได้จะให้ตรงกัน
ไม่ถ้าบ้านสวยถ่ายไงก็สวย
แน่
มุมมันดิวบอกเลยทุบทำกระจกแทนหมายถึง ทุบแล้วทำกระจกหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าทุบออกหมดแล้วทำปิดกระจกปิดมาเลยลากยาว
หมายถึงบิ
ก็นี่ไงเนี่ยฝั่งเนี้ยทุบออกแล้วก็ทำเป็นกระจก กระจกเนี่ยกระจกแบบเนี้ย
ทุบเสาเหรอ
เสาไม่ได้ดิเสามันก็ยึดไง
หมายถึง
ทุบประตูไปเหอยู่ข้างๆ
ไม่อันนี้คืองานช้างปะเนี่ย
อย่าให้มันตรงกัน
งานงอกไม่ใช่ช้างเลยหรอกงอกงอกเลยค่ะ
งานงอกไปเนี่ย
แต่เราไม่ต้องทุบไอ้ตัวนี้เราติดเป็นกระจกไป แต่ขยายประตูไปเป็นข้างๆบางก็ว่านี่
เอาง่ายๆนะถ้าในมุมดิวนะดิวก็ตั้งใจหาเงินเก็บเงินมาเนาะแฟนคลับเงินมันก็3 ล้านเนาะ สำหรับดิวนะดิวไม่โทษช่างหรือโทษอะไรหรอกแต่พอมันถ่ายแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะ เข้าใจไหม ในเมื่อแบบบ้านมันก็สวยอะ
ใช่
เราเลือกแบบตอนนั้นที่โพสดิวโพสแบบบ้านน่ะ มันก็สวยอ่ะ
แม่ก็ถ่ายส่งมันนี่สะใจจริง
หรือว่ามันเป็นเพราะการปั้นบัวหรืออะไรเราไม่ทราบหรือมันเป็นยังไงทุกคนอ่ะ ย้ายบันได จุดนี้ทำเป็นห้อง
ห้องอะไรมัน ห้องอะไรตรงนั้น
เอ้ยก็น่าคิดนะ
ให้เป็นบางไป
เพราะว่าตรงเนี้ยมัน
ให้ไปขึ้นอีกข้างนึง เนี่ยทุบบันไดทิ้งไปแล้วก็ก่ออิฐกั้นไปแล้วไปขึ้นอีกข้างอย่าให้มันตรงกันอย่างนี้ มันไม่ใช่
มันไม่ใช่เนาะ
ตรงนี้จะต้องปิด
ปิดไปเลยเนี่ยปิดไอ้ตรงนี้ก็ได้ก่อปิดไอ้ตรงเสานี่ไปเลย
เพราะว่าตรงเนี้ยน้ำมันไม่ไหลอะไรอยู่แล้วแฟนคลับแล้วมันก็แบบปิดไปหมดแล้วอะถ้าสมมติปิดแล้วก็มันแก้ยังไงอันนี้คือ ดิวไม่โทษใครหรอกแต่ดิวแค่รู้สึกว่า มันเป็นแบบแว็บนี้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วถ่ายตรงมา
ไม่ถ่ายยังไงมันก็เหมือนแฟนคลับแล้วเราจะแก้ตรงนี้ยังไงซึ่งตรงเนี้ยเสาสองต้นมันเอาออกไม่ได้คือปัญหาดิวที่อยู่ในใจนะเสาสองต้นมันคือโครงสร้างมันเอาออกไม่ได้ฮวงจุ้ยดีอยู่แล้วค่ะ แก้ไขตรงบันไดและปิดตรงกลางเลย
ปิดตรงกลางก็เหมือนว่าปิดประตูกลางข้างในไปเลยให้มันเหลือแค่เสาสองต้น
แล้วไปเข้าทางอื่นเหรอ
ถูกต้อง ถ้าแก้ไขตรงนี้ที่เขาบอก
ยังไงอ่ะ
เสาสองต้นนี้อยู่ปิดบันไดแล้วก็ไปปิดตรง
แต่ว่าก่ออิฐปิดไปเลย ปิดไอ้เสาสองต้นในก่อปิดไปเลย
นั่นอะปิดตรงประตู
ให้มองดูไม่เห็นเป็นเสา2 เมตร
โอ้ถ้าแก้ไขได้สวยได้ดูจะกราบขอบคุณมากเลยนะจริงๆคือเงินเราไม่ได้อะไรหรอกแต่เราแค่รู้สึกว่า ทุบทำกระจกเลื่อนพี่ดิว ทุบทำกระจกเลื่อน
นี่ไงเปิดกระจกเลื่อนแบบเนี้ยเลื่อนเข้าหากัน
ไม่หรอกนะถ้าจะไม่ให้เหมือนนะ
อืม
เนี่ย ไอ้ประตูเข้าไอ้เล็กๆเนี่ยทำให้เหมือนของดิวให้บรรจานใหญ่ไปนะ มันจะได้ไม่เหมือนในช่องเข้าเมน
โอ้ถ้าเป็นดิวมองเหรอ เหมือนปิดอิฐตรงเนี้ย
ให้ไป
แล้วก็ทำบันไดออกมาใหม่เหรอมันก็ตาก
ไม่
ไม่บันได
แดดด
บันไดมันก็จะเหมือีนเดิมไงลูกมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไง
ต้องอยู่ข้างๆบันไดต้องเอาออก
เราก็ไม่ได้เป็นช่างเนาะ
บันไดใช่บันไดน่ะเอาออกไปเลยแล้วก็ปิดตรงเสา
บันไดดิวต้องเอาออก เอาไปไว้ข้างๆเลย
อืม
แล้วปิดตรงนี้อย่าให้มันตรงมาก
น้องโอ้ยพี่ออมดิวจะดีใจมากเลยนะถ้าคนคอมเมนต์พี่ออมแบบว่า
อย่าให้มันตรงประตู
เราเอาตรงๆใจหนึ่งก็ร้องไห้อ่ะแบบว่าแบบ เราตั้งใจหาเงินมาทำบ้านเนาะแฟนคลับแล้วแบบอยู่ๆถ่ายมาแวบหนึ่งมันเป็นแวบอ่ะแล้วเราแค่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยมันต้องแก้ยังไงแต่ดิวไม่ได้โทษช่างโทษอะไรนะแต่ดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือ แบบบ้านอ่ะสวยมากแล้วแบบบ้านที่เต็มอ่ะสวยมากแต่ตรงเนี้ย เราจะแก้ยังไงแค่นั้นแหละ
หรือว่ามันยังไม่ครบเครื่อง
พี่ออมบอกว่าพี่เป็นช่างแนะนำแก้บันไดก็พอ เอาตรงๆนะด้วยความอีประตูโขงไงดิวก็ชอบประตูโขงไงดิวชอบความเป็นมินิมอล
ประตูโค้งมันสวย
ดิวตั้งใจแต่งบ้านอันเนี้ยเป็นวิลล่านะแฟนคลับถ้ามองดีๆนะ
ประตูโค้งเนี่ยมันสวยอยู่แล้วประตูโค้งเนี่ย
ดิวจะทำบ้านหลังเนี้ยเป็นเหมือนสไตล์วิลล่าแต่ถ้าหน้าต่างเนี้ยถ้าสมมติใส่กระจกแล้วใส่ม่านปิดหรือเอาตู้โชว์ไปบังตรงนั้นน่ะ มันแก้ได้ คืออันเนี้ยอีตรงหน้าต่างเนี้ยคือพอใส่หน้าต่างเสร็จแล้วใช่ไหมบี
อืม
แล้วก็มีตู้โชว์ของโชว์อะไรอ่ะไปอยู่ตรงนั้นอ่ะได้ หรือจะปิดหน้าต่างไปเลยมัน
ก็ปิดไป
จะเสียทรงบ้านไหม
มันก็จะต้อง
ไม่เสียหรอก
ถ้าหน้าต่างแนะนำให้ปิดไหมครับแล้วก็กับประตูอ่ะแฟนคลับตอนนี้แบบมัน
แต่ไอ้โค้งนี่เราไม่ยกใหญ่นั่นมันโค้งนี่มันสวยอยู่แล้ว โค้งตัวเนี้ย
แค่บันไดออกแล้วก็ปิดตรงเสา
บันไดเลื้อยไปข้างเนาะแล้วก็ทำ terrace ยาวๆเป็นที่นั่งกินหมูกระทะ
ถูกต้อง
แล้วก็ใส่ราวเลสสวยๆ
ทำขึ้นข้างๆ
เนาะ แฟนคลับว่าไหม
ไอ้บ้าน
และอีหน้าต่างเนี่ยแฟนคลับเชียร์ปิดไหมอันนี้ถามตรงๆ
ไม่ต้องปิดหน้าต่างไม่ต้องปิด
เพราะว่าหน้าต่างมันเป็น ที่โปร่งแสงอยู่แล้วไงมันก็
หน้าต่างไม่ต้องปิด
แต่หน้าต่างแต่ประตูหลังบ้านอ่ะมันจะเยื้องไปเนี้ยอีกไกลประตูอันเนี้ยพี่เห็นหน้าต่างใช่ปะ คือก้าวมาอีก4 5 9ถึงจะเป็นประตูหลังบ้านนะซึ่งไม่ตรงแต่อันเนี้ยมันคือหน้าต่าง ซึ่งแว็บทุกแว็บมันก็เป็น ทางเดียวคือทุบแค่บันไดทางเข้าทาง ทุบแค่บันไดทางเข้าทางใหม่ปิดยาวก็เลย ก็ยาวเลยค่ะคือปิดมิดเลยกลางปิดคือทำเป็นห้องหนึ่งว่ะจริงจริง จริงอันเนี้ยพี่คิด create เหมือนดิวเพราะว่าโครงสร้างมันแก้ไม่ได้แล้ว
ห้องที่มันก่อนที่มันจะไปเป็นประตูอันนั้นอาจจะเป็นห้องทึบใช่ไหมหนูก็ไปทำเป็นห้องสมุดเล็กๆได้เลยห้องอ่านหนังสือได้
ใช่ จริงๆตรงมุมเนี้ยทำเป็นห้องเถอะ
ใช่เป็นห้องอ่านหนังสือห้องอะไรก็ได้นั่งนั่ง
ถ้าในมุมดิวนะ
เปิ
เป็นห้องนั่ง
ดประตูขึ้นทางใหม่
ประตูนั้นปิดไปเลยประตูอ่ะ
แต่โค้งเนี่ยป๋าชอบ
ประตูหมายถึงไม่ใช่ประตูข้างในนะประตูที่มันเป็นประตูบันไดจะขึ้นอ่ะปิด แล้วก็ทำเป็นห้องก่อนที่จะถึงห้องหน้าประตูน่ะ
ไอ้ซุ้มเนี่ยปิดไปเลย
นั่นแหละ
ไอ้ซุ้มหน้าบ้านเนี่ยก่อปิดไปเลยเป็นซุ้มไปเลย
หรือสถาปนิก
ทำเป็นระเบียงออกนะ
แฟนคลับบอกว่าก็แก้บันไดแก้บันได
แก้บันได
แค่ทางขึ้นมันเหมือนเนาะอ่ะ
มันไปตรงกัน
ทางขึ้นมันเหมือนแล้วความทรงจำมัน
มันไปตรงกัน
อืม
เอาจริงแล้วเหมือนจริงๆป๋าดูป๋าไม่เถียงเลยป๋าจะว่าไงรู้ไหมครับ
แก้แค่บันไดที่เดียวเสาอะไรไม่ต้องออก
ไม่แล้วราวบันไดอะ ราวบันไดเหมือน
อืม
เอาแล้วเหมือนหมดเลยอ่ะ ป๋ามองดูว่าพอดิวส่งไปดูนี่ป๋าว่า
นั่นแหละปิดแค่ตรงบันได
เนี่ยพอดิวส่งให้ป๋าดูเนี่ย โอ้เดี๋ยวดิวถ่ายบีถ่ายติดตรงนี้เลยไว้โชว์
ไม่อันนี้
รับทราบนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
มันต้องมีสิสถาปนิกเก่งๆเก่งเยอะเขาต้องออกแบบได้
ไม่ทำวันนี้เก่งๆเราก็พูดว่าเนี่ยปิดอย่างที่บอกเนี่ยตรงนี้ปิดไปเลยเสาสองต้นเนี่ย ทำปิดไปเลยไอ้ตรงนั้นอยู่อย่างเก่าแล้วขึ้นข้างๆอย่าให้มันตรงกัน
โครงสร้างมันปรับไม่ได้อะทุกคนถ้าสมมติไอ ต่อให้เราขัดใจเสาสองต้นนี้ก็ตามมันปรับไม่ได้มันเอาออกไม่ได้มันคือมุก
แล้วก็ทำบันไดเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะ
อ๋ออีเสากับบันไดเนี่ยมันตรง
เปรียบเทียบทำบันไดตรงเนี้ยทำมันกว้างไปมันก็ยังไม่น่าเกลียด เอาเราเนี่ยออกซะ มันก็ยังไม่น่าเกลียด
อ่ะ200คนดิวถามตรงๆนะมันแย่ไหม ถ้าสมมติว่า เรา ดีลิสบันไดออกแล้วเอาบันไดไปด้านข้างอ่ะ ในสายตามันยังเป็นเมนอยู่ไหม
อย่าให้มันตรง
อ่ะถ้าในมุมแฟนคลับ
แต่อย่าไปถ่ายตรงอย่างเงี้ยตรงอย่างเงี้ยเมนมัน ไม่ละเสาสองต้นก็ทำแบบโอ้โห balance จริงๆนะ
จริงอีเสาสองต้นมันก็แบบ
เนี่ยมันทำ balance แล้วก็ทำสีสันมาโอ้โห เขาปูหินอ่อนไงเดียวข้างๆที่เขาโทนที่เป็นต่างสีอ่ะ แม่แล้วก็ทำ
เสามันต้องแก้ยังไงอ่ะ
เหมือนจริงๆ เสาตัวเนี้ยนะ
เดี๋ยวลองให้คนออกแบบดูนะเดี๋ยวดู
นี่ ไอ้เสาสองต้นตัวเนี้ยเขามีเสาโรมันขายเดียวไอ้เสากลมเนี่ยสองต้นมาประกบกันนะ
เอาโรมันมาโอบได้ไหม
เอามาหุ้ม
มันจะเหมือนไหม
แต่ว่าบันไดก็ต้องย้าย ยังไงดีก็ต้องย้ายบันได
บันไดเราก็เอาออกไงป่ะ
เอาเสาโรมันมาหุ้มได้ไหม
บันไดเรา
เอามาหุ้มเขาหุ้มได้ เขามีขาย
ไม่เราก็คิดภาพไม่ออกหรอกแฟนคลับแต่ยังอันเนี้ยคือเปลี่ยนจากบรรยากาศหลอนๆน่ะ เป็นบรรยากาศที่มันแบบดีขึ้นได้ไหมดิวประกาศได้ไหมแฟนคลับใครที่แบบเป็นสถาปนิกหรืออะไรอ่ะถ้าส่งมาทางเฟซดิวได้
ต้นข้าว
หรือส่งมาทางข้อความอะไรดิวได้อ่ะลองเอาภาพเนี้ย ไปออกแบบให้ดิวหน่อยว่ามันจะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนสิ่งแบบเนี้ยให้มันกลายเป็นแบบ เปลี่ยนจากบ้านหลอนให้มันเป็นมันหลอนน่ะเอาตรงๆมันดูหลอนน่ะ
ยังไง
สำหรับดิวนะมันดูแบบ มันดูหลอนอ่ะเสาอันเนี้ยมันขัดใจเนาะเสาอันเนี้ยคือถ้าเอาพวงหรีด
ตรงสิ่ง
มามัดใส่คือใช่เลย
อืมถูก
จริงนะ
เท่าที่เรามอง
เพราะว่าเราไปงานศพบ่อยไง
เราก็มองเห็นภาพเลยไง
แม่ยังบอกชาลิสายังบอกแบบไหนมันก็เหมือนจริง
ว่าแบบใด
เนี่ยตรงเนี้ยคือเดินเข้าตรงเนี้ยคือที่พักใช่ไหม
พัก
วางลงตั้งใช่ไหม
แล้ว
แล้วเข้าไปข้างในอ่ะตรงเนี้ยเป็นที่เผาพอเผาเสร็จมันก็ตรงเนี้ยมันจะปิดเลย
ก็อยู่เขาเลย ตึม
ตึ้มเลย
แก้ได้สถาปนิกเขาเก่งเราก็เก่งแก้ไขได้
หนูคนทำถ้าถ่ายไกลๆจะสวยมากเลยค่ะพอบ้านสวยมากจริง แก้บันไดบันไดยังไงก็แก้ไม่แก้ไม่ได้ไม่แก้ไม่ได้ ปิดทึบทำเป็นห้องเลย จริงตรงนี้มันเป็นห้องได้
ดูดีๆตรงนั้นมันกว้างมากเลยนะ
มากมันใหญ่มาก
มันใหญ่มากทำเป็นห้องละห้องหนึ่งเลยนะ
มันใหญ่มาก แต่ข้างในสวยเลยทุกคนข้างในสวยข้างในมีที่จริง มีที่กินวงกินไวน์ข้างในสวยเลย
อืม
โอเคโอเคครับโอเคโอเคลองดูลองดู โอเค